สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรถ Tzm กันนะฮะ รถคันนี้เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาดเกิน สภาพสวยๆเลยฮะ สีชุดสีสวยนะ ชุดสีทำมาใหม่ฮะ สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ สวยดูดี พองามฮะ ลายหายากนะฮะ สีแดงเทาติ๊กเกอร์ม่วงเนี่ย ลายนี้ผมแทบจะไม่เคยเห็นเลยนะฮะ สวยเลยฮะ ชุดสี รถก็สภาพเดิมๆนะ เก็บงานชุดสีมา อ่าวาร์ปเปิด เปิดปิดปกตินะฮะ เราฟังเสียงกันเลยดีกว่า วันนี้ก็ดึกแล้วนะ สี่ทุ่มกว่าแล้ว เครื่องนิ่มๆเลยฮะ เจ้าของแจ้งมาว่าเสื้อไม่ปอกนะฮะ เสื้อ Tzm ตรงรุ่นนะฮะ เครื่องฟิตใหม่เลย ดูระบบไฟกันดีกว่า ไฟต่ำไฟสูงติดนะฮะ ไฟเลี้ยวข้างซ้ายข้างขวาติดนะฮะ ไฟพามา ไฟพามาก็ติดนะฮะ เครื่องเดิมนะฮะ คาบูเดิม ใส่มะกองครบนะฮะ สีโครงสวยนะ สีโครงเดิมๆนะ เหมือนเขาสาดสีมานะ สวยอยู่ฮะ สวิงอาร์มแกมมานะ สวยเลย นะ เท่ๆเลย ไฟท้ายแต่งนะฮะ เปิดตูดกันเลยนะฮะ เปิดตูดเลย ถังพักน้ำถังสองทีครบนะฮะ ป้ายจะป้ายทะเบียนเป็นแบบพับได้นะฮะ อ่า นะฮะ สวิงอาร์มแกมมาสวยมาก นะฮะ สีโครงก็สวยฮะ เขาสาดมา เครื่องเงียบนะฮะ เครื่องไม่มีดังเลย ถังไม่มีรั่วนะฮะ ไฟเบรกก็ติดนะ จริงมันเบิ้ลติดมือแล้วแต่มันเบิ้ลดังไม่ได้มันดึกแล้ว พอประมาณนะมันดึกแล้ว ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท เอกสารเล่มชุดโอนครบนะ ภาษีขาดเกิน นะสวยๆเลยนะฮะ รถมือสองนะครับ ขายตามสภาพนะฮะ ซื้อมาขายไปนะฮะ รถเก่าหลายปีอาจจะไม่ต้องมีเก็บงานจุกจิกเพิ่มนะฮะ ก็สภาพก็ตามนี้เลย ยางหน้าหลังจะใหญ่เลยนะฮะ oversize เลยครับ ถ้าซื้อไปเปลี่ยนใหม่ก็ดีนะฮะ ยางหน้าหลัง ก็รีวิวประมาณนี้ฮะ อ่ารถรถอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศ สนใจก็โทรมาเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สาม นะ ไลน์ก็เบอร์นี้เลย ผมจะแปะลิงก์เพจกันหน้า เฟซบุ๊ค ไว้ข้างล่าง ชุดสีสวยนะ ฝาถังน้ำมันก็เบิกใหม่ สวยๆเลย ลายหายากมาก ผมแทบจะไม่เคยเห็นเลย ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ